บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเขานะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่เจ็ดนะครับกรกฎาคมหกหกนะครับพี่สมาชิกซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ ตามกันต่อนะครับกับแนวทางฮานอยผมนะครับพี่พี่สมาชิกนะครับซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะซึ่งวันนี้ก็มีทั้ง แนวทางลาวพัฒนาและก็แนวทางฮานอยนะพี่สมาชิกสองแนวทางวันนี้เนาะนะครับก็มาตามกันต่อกับแนวทางผมว่าเป็นอย่างไรนะพี่สมาชิกนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้นะพี่พี่สมาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปพี่พี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดทุกๆแนวทางจากผมนะจะได้แจ้งเตือนถึง โทรศัพท์มือถือของพี่สมาชิกกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะนะครับซึ่งวันนี้ก็ มีแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ให้ด้วยสลับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกตอนนี้ก็กำลังไลฟ์พี่สมาชิกได้ชมกันอยู่นะครับเนาะทางเพจนะพี่สมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวมาตามกันสลับแนวทางเลขธูปไอ้ไข่นะครับซึ่ง วันก่อนที่มีแนวทางลาวพัฒนาก็ สลับเวียดนามเนาะสลับน้องหน่อยก็ธูปไอ้ไข่ก็ ไม่ผิดหวังนะครับมาสามตัวสองตัวนะครับสองรอบสามรอบเลยสลับ รอบวันพุธที่ผ่านมาสลับธูปไอ้ไข่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับก่อนที่จะไปชมแนวทางกันนะพี่สมาชิกมาดู คำเตือนกันก่อนเนาะนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขนะครับประกอบการพิจารณานะครับแนวทางฮานอยวันนี้นะตัวเลขทั้งหมดที่ผมนำมาให้พี่สมาชิกได้ชมก็คือนะครับคัดมาจากสูตรทั้งหมดนะพี่สมาชิกคัดตัวเด่นมานะครับก็มาให้พี่สมาชิกได้ชมกันสลับแนวทางวันนี้เนาะนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะพี่สมาชิกอันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะมามั่งไม่มามั่งนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณานะครับดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมนะพี่สมาชิกนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะนะพี่สมาชิกสลับ แนวทางผมเนาะนะครับอ่ะดูคำเตือนแล้วนะครับไปดูผลฮานอยเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรสลับแนวทางฮานอยสูตรผมนะนะครับ นะครับดูซิว่าเป็นอย่างไรเมื่อวานนะครับเนาะนะครับขออภัยพี่สมาชิกนะครับพอดี นะครับบันทึกไปแล้วทีนี้มาดูตัวเลขนะครับตาตาพลาดหน่อยก็เขียนเป็นเก้าแปดแปดนะครับเนาะ ที่จริงเข้ามารอบนอยกิจนะครับเนาะเก้าเก้าแปดเด้อพี่สมาชิกนะขออภัยนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะแต่ผมก็ปล่อยคลิปไปเลยแล้วกันนะครับเนาะนะครับสำหรับนอยกิจเก้าแปดแปดนะเมื่อวานเบิ้ลไม่มานะพี่สมาชิกแต่ว่าเบิ้ลหน้าเนาะสำหรับนอยกิจนะครับเนาะนะครับสำหรับพี่สมาชิกคนไหนที่กำลังชมคลิปอยู่ก็ขออภัยนะครับท้ายๆคลิปอาจจะผมพูดผิดไปมั่งเนาะนะครับแต่ผมไม่ขอตัดเพราะ <laughs> ไม่เวลาไม่ทันนะครับเนาะสรุปเมื่อวานไม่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 มีเบิ้ลนะพี่สมาชิกนะครับในคลิปอาจจะพูดว่ามีเบิ้ลท้ายๆเนาะนะครับขออภัยด้วยเด้อนะครับเมื่อวานนะครับเนาะนะครับแต่ว่าสรุปคือเบิ้ลไม่มาเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับโอเคตามนี้นะพี่สมาชิกนะขอบคุณด้วยขออภัยพี่สมาชิกไปด้วยกันแล้วกันได้ชุดนี้เลยนะครับเนาะอ่ะแล้วก็พิเศษนะครับเนาะ
นี่แปดแปดก็
อ่าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสี่นะพี่สมาชิกพิเศษหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสี่นะครับสามมาอีกนะครับ หนึ่งสามมีไหมหนึ่งสี่ก็ไม่มีหนึ่งสามก็ไม่มีโอ้นะครับเนาะนะครับเป็นยังไงเนี่ยนะครับเนาะจับไม่ถึงนะพี่สมาชิกสำหรับอ่า ในชุดอ่า สองตัวสามตัวนะพี่สมาชิกแต่ก็มาในตัวเด่นนะรอบพิเศษมาในตัวเด่นสามกับสี่อยู่นะพี่สมาชิกนะครับแต่ผมจับไม่ถึงหนึ่งนะแล้วก็ปกตินะครับ อ่า เจ็ด เก้า แปด สี่ แปดนะครับนะอันนี้สี่ แปด อ่า สี่ แปดมาในตัวเน้นเลยนะพี่สมาชิกสลับรอบปกติเนาะนะครับ สำหรับรอบปกติมาในตัวเน้นเลยนะพี่สมาชิกตรงๆนะนะครับสลับอ่านอยปกติเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ปังอยู่ปังอยู่เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ปังอยู่แต่ละสามตัวนี้ไม่มานะครับเนาะ <coughs> รอบปกติมาสี่แปดตรงๆนะครับเนาะ สำหรับน้องหน่อยเมื่อวานนะครับเนาะไม่ผิดหวังเลยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเนาะ อ่า วี ไอ พี มาหก สาม หก สอง หกนะพี่มาชิกสาม หกมีไหม <coughs> โอ้สาม หกก็ตรงๆอีกนะครับเนาะ วี ไอ พี เมื่อวานนี้สาม หกก็ตรงๆอีกนะครับ นะครับพังไม่ไหวสลับรอบอ่า วี ไอ พี นะกับรอบปกติเมื่อวานนะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิสาม หกไม่ใช่สอง หกนะครับเพียนผิด นะครับเออจะรีบไปไหนเนาะบางทีเนี่ยนะครับ อ่ะสาม หกนะพี่มาชิกนะครับ แต่สามตัวไม่มานะพี่มาชิกมาในชุด อ่าเจาะสองตัวเนาะที่เหลือก็ อ่ามาในตัวเด่นนะครับพิเศษมาในตัวเด่นบนอ่าเด้งล่างเด้งสองตัวเลยเด่นเนาะแล้วก็ปกติมาสี่ แปดแล้วก็ วี พี มาสาม หกนะพี่มาชิกนะครับเนาะก็ ถือว่าอ่าปังอยู่เมื่อวานสลับแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับ นะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยเด้อพี่สมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับ ตามกันต่อวันนี้นะพี่สมาชิกตามกันต่อวันนี้สลับแนวทางฮานอยวันนี้เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางเด้ออันนี้ นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะชอบก็แก้ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางนะพี่สมาชิกสลับแนวทางผมเนาะนะครับอ่ะฮานอยวันนี้เนาะ แนวทาง ฮานอยนะพี่สมาชิก วันนี้วันที่เจ็ดนะครับเนาะเดือนเจ็ดเออจะมีเบิ้ลหรือเปล่าเนาะวันนี้เจ็ดเดือนเจ็ดนี่นะครับเนาะนะครับ นะครับ เพราะว่าวันศุกร์นี่ก็ต้องให้อ่าระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะนะครับเจ็ดทับอ่าเจ็ดทับ หก หกนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ อ่าวันนี้มีแนวทางธูปไอ้ไข่ให้ด้วยเด้อพี่สมาชิกวันนี้มีแนวทางธูปไอ้ไข่ให้ด้วยติดตารางใหญ่ๆหน่อย ที่ผ่านมาพี่สมาชิกบอกว่ามองไม่เห็นสลับแนวทางธูปไอ้ไข่เนาะนะครับ อ่าติดตารางไว้ธูปไอ้ไข่นะพี่สมาชิกนะครับ ช่วงนี้ทำคลิปไม่ทันนะครับก็เลยอ่า มามากับฮานอยเลยแล้วกันนะครับสลับธูปไอ้ไข่เนาะ สลับธูปไอ้ไข่งวด วันพุธนะครับมาสองรอบสามรอบเลยนะมาสามตัวด้วยสลับธูปไอ้ไข่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะมาดูในตัวเด่นเลยเด้อพี่สมาชิกนะครับ มาดูในตัวเด่นเลยเด้อนะครับเนาะ อ่าสวัสดีพี่สมาชิกทางแฟนเพจนะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมพิมพ์สาธุรับโชคด้วยเด้อพี่สมาชิกนะครับกับแนวทาง อ่าธูปไอ้ไข่วันนี้นะครับทางแฟนเพจนะจะไปเวียดนามหรือจะไป ฝั่งโขงก็พี่สมาชิกก็ดูแล้วกันเด้อนะครับเนาะ เป็นธูปมงคลนะไอ้ไข่วันนี้นะครับ อ่ะมาดูตัวเด่นเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ <coughs> เด่นเด้อวันนี้เด่น พิมพ์สาธุรับโชคด้วยเด้อสำหรับพี่สมาชิกทางแฟนเพจนะครับเนาะ <coughs> อ่ะวันนี้ให้ ไปเลยนี่เลยนะครับพี่สมาชิกอ่าเก้ากับหกนะนะครับ นี่เลยนะนะครับโอ้โหจะเบิ้ลหรือเปล่าวันนี้แนวทางนะครับแนวทางเก้ากับหกนี่เหมือนจะติดเบิ้ลนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่าดูแล้วกันนะครับเพราะว่าวันศุกร์นะครับแนวทางวันศุกร์ก็เฝ้าระวังเบิ้ลเหมือนกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ดูดิเบิ้ลจะลงอีกหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะวันศุกร์นะพี่สมาชิกนะครับผมก็จะให้เฝ้าระวัง วันจันทร์กับวันศุกร์แต่ช่วงนี้ฮานอยนี้รู้สึกว่าจะมาเบิ้ลนะครับนะครับเบิ้ลเกือบทุกวันเลยนะครับแต่ว่าเขาจะสลับกันมาเนาะนะครับชอบแคปไว้จดไว้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะแล้วก็มาตามกันด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะพี่สมาชิกนะครับ <coughs> สองตัว เด่นเด่นสองตัวนะครับพี่สมาชิกนะครับอ่ะ ชุดแรกเลย เก้า สี่เด้อนะครับอ่าเก้า ห้าเด้อนะครับแล้วก็ เก้า หกอ่ะจับเก้า หกให้ด้วยเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ หก เจ็ดนะนะครับอ่าหก ศูนย์นะนะครับแล้วก็ หก แปดนะพี่มาชิกนานนี่เลยนะชุดอ่ะจับคู่เด่นสองตัวก็ <coughs> ให้หกชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับให้หกชุดเหมือนเดิมนะนะครับ อ่ะขีดปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อนะครับขีดปากกาสีแดง นะครับอ่าสวัสดีพี่สมาชิกทางแฟนเพจด้วยนะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์สาธุรับโชคให้ด้วยเด้อนะครับพี่สมาชิกนะเนาะ นะครับตอนนี้ไลฟ์ทางเพจด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะพอดีทำแนวทางธูปไม่ทันนะครับธูปกับธูปไอ้ไข่นะครับเนาะ นะครับธูปไอ้ไข่ตัวเลขวันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับเนาะอ่ะสำหรับสองตัวเด่นนะพี่สมาชิกอ่าเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกแล้วก็หกเจ็ด หกศูนย์ หกแปดนะเดี๋ยวผมเน้นให้นะพี่สมาชิกมาดูในตัวเน้นนะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นเด้อนะครับเนาะ นะครับขอให้มาในตัวเน้นวันนี้นะครับเป็นมัดรวมนะพี่สมาชิกนะครับ อ่าเก้าห้าห้าเก้านะครับเนาะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ <coughs> แล้วก็หกแปดแปดหกด้วยพี่สมาชิกนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับโอ้โหวันนี้ถ้าเกิดอ่าสายตีลังกานี่กลับไม่ไหวนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะผมก็จะเน้นให้เฉพาะตัวให้ผมเน้นนะนะครับผมจะให้เฝ้าระวังเฉพาะตัวให้ผมเน้นนะครับเนาะนะครับถ้าจะให้เฝ้าระวังเยอะมันก็จะเยอะไปนะครับอ่าอันนี้หกนะนะครับ อ่าเฉพาะตัวเน้นพอนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะ น่านี่เลยนะครับเนาะโดยพี่สมาชิกจะพิจารณายังไงก็ดูเอาเลยกันนะครับเพราะว่ามันเข้ามาหกกับเก้าเนาะนะครับอ่ะกันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับกันเบิ้ลไว้หน่อยนะนะครับ ก็ในตัวเด่นเรานี่แหละนะครับกันเบิ้ลเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะพี่สมาชิกนะครับ อันนี้คือการเบิ้ลนะนะครับ อ่า เก้าเก้ากับ หก หกหกนะพี่มาชิกเมื่อวานให้สามสามมาแปดแปดนะครับเนาะอันนี้การเบิ้ลไว้นะนะครับ นะบางหลังมาก็จะจับเบิ้ลให้หน่อยนะครับเนาะนะครับเพราะว่าแนวทางติดเบิ้ลไม่จับเบิ้ลมันก็จะกระไรอยู่นะครับเนาะโอ้นะครับนี่เลยนะครับ อ่ะนะครับอ่าแล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะพี่มาชิกนะครับเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวเด้อนะครับเนาะแล้วค่อยไปชมแนวทางธูปไอ้ไข่นะนะครับ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ สามตัวเด่นนะครับเนาะ วันนี้มีแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะพี่สมาชิกสำหรับใครที่จะเข้าบ้านก็ภาษาอังกฤษสีน้ำเงินได้เลยจิ้มเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ อ่าสามตัวเด่นนะครับก็มีนะครับอ่าสี่เก้า ห้าเด้อนะครับเนาะอ่าเจ็ดหกศูนย์นะแล้วก็อ่าศูนย์หก แปดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนี่เลยสำหรับในชุดสามตัวเด่นก็ มีสามชุดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวขีดปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อพี่สมาชิกนะครับใช้ร่มๆใจร่มๆนะครับเนาะ นะครับ นะครับถ้าเรามีดวงแล้วยังไงเราก็เป็นผู้โชคดีสำหรับใครที่จะนำไป เสี่ยงโชคเนาะนะพี่สมาชิกสำหรับน้องหน่อยวันนี้นะนะครับ อ่าขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะครับ นะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยวันที่เจ็ดนะครับเนาะนะครับกรกฎาคมหกอ่าเจ็ดเจ็ดจะเบิ้ลหรือเปล่านะพี่มาชิกนะครับเพราะวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเนาะนะครับไม่แน่นะพี่มาชิกนะครับเนาะ นะครับเป็นไปได้หมดอ่าเก้ากับหกนะสลับแนวทางผมเนาะกันเบิ้ลไว้หน่อยนะพี่มาชิกวันนี้กันเบิ้ลไว้หน่อยเก้ากับหกนะนะครับเพราะว่าอ่าเก้ากับหกก็ตัวตัวแทนเบิ้ลเลยนะพี่มาชิกนะครับเนาะแล้วก็สองตัวเด่นก็เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกอ่าหกเจ็ดหกแปดแล้วก็หก อ่าหกไม่ใช่หกเจ็ดหกศูนย์แล้วก็หกแปดนะครับระวังหกกับเก้าด้วยเด้อพี่สมาชิกเฉพาะตัวเน้นเนาะเก้าห้ากับหกแปดนะครับวันนี้ผมก็กันเบิ้ลไว้ให้ด้วยเนาะนะครับวันนี้ผมกันเบิ้ลไว้ให้ด้วยโอ้นะครับ ต้องลองนะครับเนาะอ่าสามตัวเด่นก็อ่าสี่เก้าห้าแล้วก็เจ็ดหกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกแปดนะครับพี่สมาชิกอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขธูปไอ้ไข่กันนะพี่สมาชิกเดี๋ยวมาติดตามแนวทางเลขธูปไอ้ไข่กันด้วยเนาะ อ่ะมาดูแนวทางมาดูธูปมงคลไอ้ไข่กันนะพี่สมาชิกนะครับมาแล้วนะพี่สมาชิกนะครับ โอ้โหวันนี้นะครับ ดูดิธูปมงคลไอ้ไข่วันนี้โอ้โหหกร้อยเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ หกร้อยนะหกร้อยนะพี่สมาชิกอ่ะเดี๋ยวผมจะจับให้เนาะนะครับ จะมีเบิ้ลอีกหรือเปล่าเนาะวันนี้นะนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะ จะมีเบิ้ลหรือเปล่าวันนี้น้อง นอยแล้วก็ ลาวพัฒนานะพี่สมาชิกนะครับวันศุกร์นี่เฝ้าระวังเบิ้ลเป็นพิเศษอยู่นะพี่สมาชิกนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าไลฟ์สดกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะนะครับสำหรับหน้าไลฟ์นะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจับธูปไอ้ไข่ให้เลยนะครับ อ่า หกศูนย์นะนะครับ อ่า ศูนย์ศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นะพี่สมาชิกนะครับธูปไอ้ไข่เนาะนะครับวันนี้มาแค่นี้เลยนะครับนะครับ นะครับแล้วก็ หกร้อยนะแล้วก็ เก้าร้อยนะพี่สมาชิกนะธูปไอ้ไข่นะพี่สมาชิกนะครับวันนี้มีแค่นี้นะครับเนาะนะครับตัวเลขนะครับเนาะ กลับให้แล้วนะพี่สมาชิกนะครับก็ขอให้โชคดีกับบารมีไข่วันนี้เนาะนะครับสำหรับใครที่ตามธูปไอ้ไข่เนาะนะครับนี่เลยนะพี่สมาชิกนะครับ หกร้อยเด้อพี่สมาชิกนะครับก็ขอให้ อ่าเฮงๆปังๆกันนะครับสำหรับในทางเลขธูปไอ้ไข่นะใครชื่นชอบนะครับอ่ะนะครับผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ ก็เก้ากับหกนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับแนวทางผมวันนี้เนาะซึ่งแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ก็หกกับเก้า เก้าเหมือนกันนะพี่สมาชิกก็ขอให้โชคดีนะครับกับแนวทางวันนี้นะสำหรับน้องหน่อยวันนี้นะนะครับยังไงขอให้มาในแนวทางสูตรนี่แหละนะพี่สมาชิกเมื่อวานก็ถือว่าเดินดีอยู่กับแนวทางสูตรผมเนาะนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดบางทีขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับที่มีส่วนร่วมกับบางทีมาโดยตลอดนะครับว่าจะใดผมว่าควรแล้วผิดพลาดประการใดในการให้แนวทางบางทีขอโทษขออภัยพี่น้องไปด้วยกันเลยกันเนาะนะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับพี่สมาชิกนะครับอย่าลืมฝากการกดติดตามกดการแจ้งเตือนไว้เวลาบอกที่อัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดจากแนวทางจากผมเนาะนะครับก็ทำเต็มที่ทุกครั้งทำเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมเนาะนะครับสำหรับผู้โชคดีอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะพี่สมาชิกนะครับเนาะสำหรับใครจะนำไปชิงโชคนะนะครับผมอ่ะไปเจอกับผมคลิปต่อไปเย็นนี้มาลุ้นอ่าสายด่วนกันนะพี่สมาชิก สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจะหนักจะเต็มแน่นอนเด้อนะมาทักทายพูดคุยกันนะครับเนาะมาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีเบิ้ลหรือเปล่าเราพัฒนานะครับหน้าไลฟ์สายด่วนจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆครับผม
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the